รับบท
ครับผม
ท่านผู้บริหารท่านหนึ่งอะยังไง
ผู้จัดท่านหนึ่งแล้วค่ะยังไงที่มาที่ไปยังไงบอย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
อ่ะฝากฝากเล่าก่อนว่ามายังไง
เดี๋ยวสิเล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนเดี๋ยวที่มาที่ไปยังไง
โอเคก็ ผมมา เปิดบริษัทใหม่นะครับผม
อ๋อ
เป็นบริษัท Entertainment นะครับครบวงจรนะครับก็เริ่มต้นที่โปรเจกต์นี้โปรเจกต์แรกนะครับก็เป็น fan meeting
ชื่อบริษัท
ชื่อบริษัทว่า Be Good Entertainment ครับผมนะฮะก็เป็น B ที่หมายว่าหมายถึงผึ้งครับ Be Good Entertainment นะครับก็เริ่มจัด fan meeting ของนักแสดงชาวเกาหลีนะครับชื่อพัคมินยองนะครับหรือว่าที่ทุกคนรู้จักคือเลขาคิมนะฮะอันนี้ก็จัดเป็นงานแรกเลย ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็จัดร่วมกับทางสุดสัปดาห์ Entertainment นะครับก็เป็น joint venture กันนะครับผมลงทุนร่วมกันเลย ก็ จัดเป็น fan meet นี้ขึ้นมาครับผม
มันค่อนข้างใหญ่
งานแรกคืองานใหญ่แล้วเฮียบอยขา
งานใหญ่โตเลยอ่ะเลือกเบอร์นี้มาเลยอะไรอย่างเงี้ยบอยดีลมายังไง
เออ
ก็ความจริงแล้วเรา ความจริงบริษัทเนี้ยคือโปรเจกต์เนี้ยนะครับโปรเจกต์ fan meet เนี่ยผมมาคุยกับทางสุดสัปดาห์มา หลายเดือนแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็ดูว่าศิลปินคนไหนที่ เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยครับผมซึ่งตัวคุณพัคมินยองเนี่ยเขาก็ ค่อนข้าง mass มากๆเลยในหมู่คนไทยนะครับเพราะว่าอย่างตั้งแต่ตอนเลขาคิมแล้วก็ล่าสุดซีรีส์ Marry My Husband เนี่ยก็กระแสดีมากเรตติ้งดีมากคนไทยชอบมากก็เลยรู้สึกว่าแล้วเป็นโอกาสโชคดีด้วยที่ว่าเราติดต่อทางค่ายได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นจังหวะให้ได้มาจัด fan meet นี้ครับ
การติดต่อนี่ยากไหมบอยกว่าจะได้เข้ามา
ก็ยากครับยากมากเลยครับผมคือพอได้มาทำจริง ๆ แล้วเนี่ยเลยรู้ว่าโอ้โหแบบการจัด fan meet ครั้งหนึ่งเนี่ย มีรายละเอียดมีอะไรหลายอย่างเยอะมากๆครับผมใช่
บอยกดดันไหมเพราะว่ามัน เบอร์นี้แล้วเขาเหมือนมาครั้งแรกด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือกดดันไหมก็มีบ้างครับเอาจริงๆก็มีแหละเนาะเพราะว่า คือเราทำเป็นโปรเจกต์แรกของเราด้วยนะครับ ของบริษัทด้วยที่มาทำกับสุดสัปดาห์ด้วยนะครับแล้วก็ ด้วยตัวศิลปินก็เป็นเบอร์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ เราก็ มือใหม่อ่ะทุกอย่างใหม่สำหรับเราหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดขายบัตรวันแรกแล้ว feedback จะเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ตอนนี้เท่าที่ประกาศงานออกไปอ่ะ feedback ค่อนข้างดีมากก็คือแบบเพราะว่าด้วยความที่พัคมินยองอ่ะเขาไม่เคย
จัดแฟนมีต
มาจัด fan meet ที่ไทยเลยนี่เป็นครั้งแรก
ด้วย detail งานค่อนข้างเยอะครับเฮียนอนไม่หลับเลยไม่เครียดนอนไม่หลับเลยนะคุณ
ทำให้
ไม่ถึงขนาดนอนไม่หลับครับแต่ว่ามันก็มีรายละเอียดที่ทำให้เราแบบต้องอยู่กับมันเยอะ ผมถึงบอกว่าก่อนหน้านี้ผมยังพูดไม่ได้ที่ สัมภาษณ์ก่อนหน้าที่ผมบอกผมยุ่งมากก็คือยุ่งเรื่องนี้แหละมันมีเกี่ยวกับเรื่องการทำสัญญาข้อตกลงรายละเอียดเนื้องานนู่นนี่เยอะมากซึ่ง
ว่าเราจะทำอะไร
เดี๋ยวพอใกล้งานจะยิ่งยุ่งกว่านี้อีก
บอยอย่างบริษัทเนี่ยคือทำกันเองกับพี่น้องหรือว่าไปร่วมกับใครอีกไหมยังไง
ไปร่วมกับ
Be Good Entertainment นะครับก็มีพนักงานเยอะมากๆอยู่ 3
คือ
หนึ่ง
คน
ได้แก่
สามคน
บอยปกรณ์
บอย
ก่อน
ป๊อก
หน่องธนา
ครับ
แล้ว
และพัดครับผม
โอ้โหแต่ละคน
แต่เราไปจอยเวนเจอร์กับสุดสัปดาห์ไม่ใช่เหรอ
ไม่คุ้นเคยเลย
ไปจอยเวนเจอร์กันสุดสัปดาห์
แต่บริษัทจะเป็น
ครับผม
แต่เฉพาะโปรเจกต์นี้ไม่ได้จอยกันตลอด
เราสามคน
ความจริงก็คือโปรเจกต์เริ่มต้นอ่ะจอยกันแต่เราก็มีคุยกันครับว่า
ต่อไป
เราก็อยากจะจอยกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าความจริงแล้วผมกับทางสุดสัปดาห์ก็ค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องทำไม
เขาบอกว่าเป็นผู้จัดที่หน้าตาดีที่สุด
โอ้ขอบคุณครับผม
มันยังไงดีโอ้ยแล้วฉีดยาแล้วหนึ่ง
เออฉีดยาหน้า
นี่อวยเกินไป
backdrop กันเลย
เอาอย่างนี้คือการเป็นอันนี้พูดจริงๆการเป็นผู้จัดแฟนมีตเรื่องหน้าตรงหน้าตาคงไม่ได้มาเกี่ยวเพราะว่า อยากหลายๆคนคงโฟกัสที่การทำงานของผมมากกว่า
เอ้ย
สแมนเน
แต่
ตอบหล่อป่ะเหมือนนักธุรกิจเลย
มสแมนเนม
เงื่อนไขการทำงานทำให้คุณเครียดเลยนะ
คือแต่ผมคิดว่าการทำงานในสเกลแบบนี้มันก็ต้องเครียดทุกงานแหละครับนะมันมีรายละเอียดต่างๆที่ต้องทำอีกเยอะนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นการติดต่อกับคนต่างประเทศด้วยเรื่องภาษาอะไรอีกนะครับผมก็
เปิดโปรเจกต์แรกก็คือ
หลายๆอย่าง
big เลยหลายคนบอกโอ้โหหลังจากนี้มันจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนยังไงละบอย
เออ
อ๋อคือ เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นหรอกครับว่ามันจะต้องแบบ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
โตขึ้นเรื่อย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคงไม่ขนาดนั้นคือเราเอาเป็นว่า ก่อนที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยสำหรับผมเองแล้วที่ผมคุยกับทางสุดสัปดาห์แล้วเนี่ยเราทำอะไรที่มันพอดีตัวเราจะไม่ทำอะไรที่มันเกินตัวที่แบบมันเกินความสามารถของเราอะครับ
อย่างนี้คุณบอยต้องปรับลุคใหม่ไหมครับเป็นท่านผู้บริหารอย่างเงี้ยคุณ
เป็นผู้จัดแต่มัน
เออ
ว่าเธอจะ ยังไงเอื้อมถึงไหมเอื้อมถึงไหมทุกวันนี้เอื้อม
จะตกปกคาไม่ได้นะ
เออ
ถึงไหม
ก็เป็นอย่างเงี้ย
ๆ
เหมือนที่ทุกคนเห็นนะ
เป็นอย่างที่เห็น
ผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคือต่อให้วันหนึ่งผมเป็นผู้บริหารที่ใหญ่กว่านี้ผมก็เชื่อว่าตัวตนผมมันเป็นแบบนี้คือเน้นความสนุกแล้วก็เข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยอย่างความจริงแล้วตอนนี้ผมมีวันนี้เลยเพิ่งประกาศราคากับ
นะ
อ่า
ผังกับราคาของบัตร
ไม่ได้ฟรี
แล้วก็ benefit
แล้วก็ benefit ใบครับก็ค่อนข้างมี feedback กลับมาที่ค่อนข้างดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบแฟนๆเขาบอกว่า benefit ดีมากราคาดีมากอะไรเงี้ย
ขายวันไหนนะขายวันไหน
ราคาน่ารักราคาน่ารัก
ราคาน่ารักก็คือขายวันแรกครับวันที่2มีนาคมครับผม 10 โมงเช้า 10 โมงตรงครับที่ www.theconcert.com นะครับผมก็หลายๆคนมี feedback กลับมาว่าbenefit น่ารักราคาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอะไรครับเป็น
ราคาน่ารัก
policy ของผมเหมือนกันกับทางสุดสัปดาห์เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำให้ทุกคนรู้สึกแบบมันเข้าถึงง่ายอ่ะใครๆก็เข้าถึงได้
คือด้วยความที่เราแบบเป็นดาราเราก็เลยเหมือนรู้ใจว่าแฟนคลับเขาอยากได้อะไรอะไร
ใช่ใช่ใช่ก็พยายามจะหา benefit ที่ดีที่สุดราคาที่ดีที่สุดมาแล้วก็ประกอบกับทางศิลปินทางค่ายของคุณพัคมินยองเนี่ยเขาก็น่ารักด้วยเขาก็แบบเหมือนกับว่าขออะไรไปเขาก็แบบเหมือนพร้อม support benefit ที่แบบเขามีมาให้อยู่ก็ดีอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารัก
พี่บอยโดนแซวยังครับเรียกท่านบอยยังครับมีคนแซวยังครับ
ท่านประธานบอย
ท่านประธาน
ไม่ได้เรียกส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบผู้จัดอะไรอย่างนี้ผู้จัด
เออ
มันเขินไหมผู้จัด
ใหม่
เกิดไหม
เขินไหมบอยเอาจริง
เรียกผมว่าซาจังนิมดีกว่าครับ
มาจากเต็มมาจากเต็ม
แสดงนิมนะ
อ๋อ
ครับ
โอเค
อย่าง
ก็ความจริงก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยเดี๋ยวก็ต้องคงจะต้องรบกวนพี่ๆทุกคนอีกนะครับในแบบเดี๋ยวจะมีงานแถลงข่าวหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทางคุณพัคมินยองกับทางค่ายด้วยที่แบบว่าแบบน่ารักกับพวกเรามากแบบ ช่วยกัน support ตลอด
คุณ
อย่าง
เฟย์เป็นที่ปรึกษาให้ดีไหมคะกับโปรเจกต์นี้ค่ะ
ก็มีคุยกันครับเพราะว่าเฟย์เขาก็จะเป็นสายชอบดู ซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ชอบดูผมก็เป็นแฟนของพัคมินยองเหมือนกันตั้งแต่ตอนเลขาคิมอะไรอย่างเงี้ยจนมาเรื่องล่าสุด Marry My Husband ก็ยังชอบดูอยู่
อืม
มีอะไรไม่
อย่างที่ทางบริษัทเราวางทิศทางอยากทำอะไรอีกไหมนอกจากงานแฟนมิตอะไรแบบนี้
เริ่มต้นความจริงแล้ว ถ้าที่คิดไปไกลๆถ้าไกลๆกว่านี้ก็คงจะครบวงจรกว่านี้แต่เริ่มต้นก็เอาที่แฟนมีตก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มต้นที่โปรเจกต์ของคุณพัคมินยองก่อนแต่ถามว่ามีโปรเจกต์ต่อไปหรือยังก็มีเอาใช้คำว่าเริ่มคุยแล้วกันเริ่มคุยแต่ว่ายังไงก็ตามโฟกัสที่อันนี้ก่อนอยากจะค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆทำไปก่อนครับ
อ่า อนาคตจะเป็นผู้จัดละครไหม
ผู้จัดละครก็ ไม่เคยคิดว่าจะไม่ทำแต่ก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าจะทำหรือเปล่าอะไรก็มีโอกาส คืออย่างนี้ครับผู้จัดละครน่ะก็ต้องบอกว่าผมอ่ะยังไม่ได้คิดถึงเท่าไหร่แต่ว่าพัดอะทำแล้ว
อ่า
ความจริงหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ความจริงคือพัดอะไปรับละครของพี่ชอตเป็น sub ให้พี่ชอตแล้ว
อ๋อ
ให้เชนส์อ่ะคือตอนนี้พัดเป็นผู้จัดมาประมาณ
อ่า
2-3 เรื่องแล้ว
ในนามบริษัท
ใน
ใช่คือเป็นในนามเป็น sub ของ
ในนะเป็นซับไงเป็นซับ
Change อีกทีหนึ่งครับใช่ใช่คือพัดทำมาประมาณ
เองอีกทีหนึง
2-3 เรื่องแล้วแต่ว่าคนอาจจะยังไม่รู้คือพัดก็อาจจะยังแบบไม่ได้เปิดตัวโปรโมทอะไรมากเพราะว่าเหมือนกับเป็นเรื่องแรกๆก็อยากจะค่อยๆทำค่อยๆแบบเก็บประสบการณ์ไปก่อนแต่พัดเริ่มทำเป็นผู้จัดนะครับ
ออกตัวมาก
ฝากอีกครั้งแล้วกันพี่บอยค่ะฝากแล้วกันอีกครั้ง
ฝากกัน
งานนี้
ครับผมฝากด้วยนะครับผมสำหรับ 2024 นะครับผมพัคมินยอง Asia Fan Meeting นะครับผม <laughs> My Brand New Day นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบนะครับคุณพัคมินยองนะครับหรือว่าเลขาคิมหรือว่าคังจีวอนนะฮะจาก
ชื่อยาวชื่อยาว
Marry My Husband นะครับผมก็ ผม ติดต่อแล้วก็พาเขามาให้ชาวไทยทุกคนนะครับได้เจอตัวเป็นๆแล้วนะครับผมก็ งานจะจัดวันที่ 20 เมษายนนี้ครับแต่ว่าจะเริ่มเปิดบัตรนะครับผมเปิดขายวันแรกวันที่ 2 มีนาคมนี้ครับที่ theconcert.com 10 โมงเช้าครับผมรีบไปจองกันนะฮะเพราะว่าราคาน่ารักมาก benefit จึ้งมากจ้า
อีกเรื่องค่ะพี่บอยค่ะพี่นิวเฟกนิวเขาแซวว่ายังไม่ได้แบบขวัญรับขวัญเลย
แม็กนิวพ่อลูกรับขวัญหรือยัง
เป็กนิวใช่ไหมครับผม
ยังไง
ก็คือ ถึงขั้นว่าทวงทองผ่านโซเชียลนะครับ
อ่า
แล้วเราอยู่เฉยได้ยังไงให้เขาทวง
คนอื่นเขาให้เป็น เงินสดหลักแสนใด
เธอ
นี่คือคุณเป๊กเปรมนัส
ไป
อ่า
ถ้าอยากได้อะไรทวงผ่านโซเชียล
อ่า
เที่ยว แล้วเราจะให้ไหม
แล้วเราให้ไหมเราให้ไหม
ไม่ให้ <laughs> ตาหลอกเดี๋ยวก็คงมีอะไรไปเยี่ยมครับแต่ว่าพอดีช่วงที่ผ่านมา ยังไม่ได้เจอเลยไม่ว่างเลยหลายๆอย่างผมแบบวุ่นมากแต่ว่ามีคุยกับคุณเป๊กแล้ว ก็เดี๋ยว
มีคิดไปไหมคะพี่ปอว่าแค่อะไร
ฮะ
มีคิดไปไหมคะ
ทองก็ทวงทอง
มีคิดไปไหมว่าอยากให้อะไรล่ะ แบบถ้าไม่ใช่ทองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทอง
gift voucher เจ๊แดง
ต้องมากกว่าคนอื่นไหมคะพี่บอย
เรามาช้าแล้วไงเราต้องมาก
คุณเกสเขาให้อะไรทอง
ทอง
ทองรับขวัญ
อ่า
เอางี้คุณเป๊กคุณเลือกเลยระหว่างทองหยิบทองหยอดกับฝอยทองเอาอะไร
ทองม้วนทองม้วน
อ่า
เอาทองม้วนแล้วกัน
ให้เป็น gift set เลยอย่างนี้ฮะ
เป็นกิฟต์เลยให้ทุกอย่างให้ทุกทองเลยจ้ะ
อ่า
หรือว่าเขาไปหลังบ้านกับคุณเกตไปแล้วเหลือแค่คุณบอยไปเคลียร์บิล
ความจริงแล้วที่คุณเกสให้ทองไปก็คือ
ตามหลัง ครับผม
ความจริงแล้วคุณเกสเนี่ยตั้งใจจะเอาทองเนี้ยไปให้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแต่ว่าไปถ่ายรายการเป็นเกสของคุณเป๊กพอดี
ก็เลยต้อง
โดนทวงทองก็เลยต้องควักเอามาให้
มัดมือชกมัดมือชกมัดมือชก
อันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องจริงเดี๋ยวถามคุณเกสได้
เดี๋ยวเขาบอกว่าหรือว่ากลัวว่าพี่เป๊กจะอมแบบว่าของรับขวัญหรือเปล่า
อมแน่นอน
ของลูกเป็นของพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ของ ไม่เคยเป็นของลูก ทองทุกชิ้นที่เพื่อนๆให้มาเป็นของพ่อ
เธอใส่ร้ายเขาหรือเปล่าเธอมีหลักฐานเหรอ
ผมรู้จักมันมานาน หยอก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 แล้วเก็บให้ลูกแหละเพราะว่าอันนี้ผมจะบอกว่าผมก็ภูมิใจกับเพื่อนผมเพราะว่าเขาดู
มีความเป็นพ่อ
แบบ
มีความแดดดีไหม
เขาดูเห่อเขาดูอินดูแบบตั้งใจกับการมีลูกครั้งนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเหนือความคาดหมายไหมว่าการที่เขาจะว่าเขามองว่าเขามีความเป็นพ่อมันเหนือความคาดหมายเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยเหนือเพราะว่าความจริงแล้วผมก็รู้คุณเป๊กอะดูเป็นคนแบบ ภายนอกนะเป็นคนแบบดูเฮฮาอีเลยเฉยแฉะแต่ว่าจริงเขาเป็นคนที่ทำอะไรอะเขาโฟกัส
จริงจังนะ
เต็มที่ เพี้ยนๆหน่อยเป๊กอะครับ
แต่ก็คือเป็นพ่อที่ดี
ผมว่าคุณเป๊กกับคุณนิวจะเป็นพ่อกับแม่ที่ดีแน่นอน
เออ
แล้วก็
แต่เราก็จะต้องมีของให้หลานแล้วไง
ถูกต้องหลานน้องสเปซ โตขึ้นมาจะต้องเป็นเด็กที่ทำคอนเทนต์เก่งที่สุดในโลก
และอยู่ในสังกัดของคุณ Boy ปกรณ์
ถูกต้องเพราะว่าพ่อกับแม่ของน้องสเปซคือนักทำคอนเทนต์ที่เก่งที่สุดในโลก
ในโลก เราเนี่ยนะกับหลานกันเลย
คุณบอยขอโทษนะเป๊ก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
บอสดีๆค่ะบอสซับ
ขอบคุณครับ
ซับนิ้วเยอะๆซับเยอะ
โอเคนะ
เจงเขาต้องเลือก
จาจางเนม
ๆโอ้ไม่เป็นไรซีมี
ฝากด้วยนะครับผม
แข่งจ้านะ แข่งจ้านะ
อย่าลืมนะ อย่าลืมพาดหัวข่าวนะครับผม บอย ปกรณ์เป็นผู้จัดแล้วอะไรอย่างนี้ครับผม
มันใช้ไปแล้วมันใช้ไปแล้ว
พลาดได้เลย
เอาเหรอ
พลาดได้เลย
ฉันลงไปเลยคือฉันผู้จัด
เอาลงไปแล้วลงใหม่เปิดขายบัตร2 มีนานี้
มันยังไงล่ะเฮ้ย
พี่บอย
Welcome to Star Society.